Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จาก workpoint today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ workpoint today Explainer พอดแคสต์จาก workpoint today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยครับ workpoint today Explainer ใน อี พี นี้เราจะพูดถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าข้อเสนอปฏิรูปสถาบัน มีความหมายเดียวกับการล้มล้างการปกครองของไทย และสั่งปิดประตูห้ามประชาชนวิจารณ์พระมหากษัตริย์ทันที เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไร วันนี้ workpoint today Explainer จะอธิบายเรื่องราวแบบเข้าใจง่ายที่สุดครับ ย้อนกลับไปในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานชุมนุมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตย อานนท์นำพาใส่เสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์ ขึ้นเวทีปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พร้อมพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาในหลายประเด็น เช่นทำไมถึงมีการโอนงบประมาณบางส่วนของกองทัพไปขึ้นตรงกับพระมหากษัตริย์ ซึ่งณเวลานั้นสร้างความตื่นตะลึงอย่างมากที่มีการหยิบเอาเรื่องสถาบันมาพูดอย่างเปิดเผยขนาดนี้ ตามมาด้วย เจ็ด วันต่อมาคือในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวทีการชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทน มีการวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์อีกครั้ง นำโดยอานนท์นำพา ไม้ระยอง และรุ้งปนัสยา โดยไฮไลท์อยู่ที่การอ่าน สิบ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ และนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มีการเรียกร้องเกี่ยวกับพระราชอำนาจต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ โดย สิบ ข้อที่รุ้งปนัสยาอ่าน ตัวอย่างเช่น ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และโฆษณาชวนเชื่อสถาบันกษัตริย์ ลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจ และห้ามลงพระประมาภิไธยรับรองการรัฐประหารเป็นต้น การเสนอ สิบ ข้อดังกล่าว เป็นการดันเพดานที่สูงที่สุดที่เคยมีมาในการพูดคุยเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในไทย จึงเกิดกระแสทั้งฝ่ายเห็นด้วยกับรุ้ง และฝ่ายต่อต้านรุ้ง ฝ่ายที่เห็นด้วย เช่นเยาวชนในโลกออนไลน์ ที่เริ่มมีการพูดถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผย จากที่เคยเป็นเรื่องที่เก็บเงียบ ไม่สามารถพูดได้ แต่ทุกวันนี้การคุยเรื่องพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก อย่างไรก็ตามฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มีจำนวนมาก เช่นฝ่ายรัฐบาลที่ไม่รับพิจารณาข้อเสนอแม้แต่น้อย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กล่าวว่าข้อเสนอปฏิรูปสถาบันเป็นเรื่องที่มากเกินไป อีกคนที่ไม่เห็นด้วยกับการปราศัยที่ธรรมศาสตร์ คือนายณัฐพรโตประยูร อดีตผู้ถูกกล่าวหาในคดีฟอกเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายณัฐพรยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ว่าคนที่จัดชุมนุมปราศัยกระทำการล้มล้างการปกครอง นายณัฐพรระบุว่าประเทศไทยมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การลดทอนพระราชอำนาจก็เท่ากับเจตนาจะล้มล้างการปกครองที่มีมาแต่โบราณ ดังนั้นจึงขออำนาจศาลให้กลุ่มม็อบเลิกการกระทำที่จะกล่าวถึงการปฏิรูปสถาบัน สำหรับนายณัฐพรเป็นผู้ร้องเรียนฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลเสมอ ตัวอย่างผลงานในอดีต เช่นการยื่นคำร้องขอยุบพรรคอนาคตใหม่ และยื่นยุบพรรคก้าวไกลเป็นต้น นอกจากนั้นยังเคยมีบทบาทเป็นทนายความของกลุ่มคนเสื้อหลากสีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วย หลังจากศาลรับฟ้อง ทนายอานนท์นำพาแสดงความเห็นกับ บี บี ซี ไทยว่า การวินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง จะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นตัวตลกของสังคม เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในทางที่ทำให้สังคมก้าวต่อไปได้ หลังจากการยื่นคำร้องศาลใช้เวลาพิจารณาหนึ่งปี ก็ประกาศคำวินิจฉัยในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยฝั่งรุ้งปนัสยาต้องการให้มีการไต่สวนก่อนคำวินิจฉัยที่ศาล โดยนายสุลักษณ์ศิวลักษณ์ นักประวัติศาสตร์ชื่อดัง อยู่ในบริเวณด้วย และพร้อมจะให้การเป็นพยาน อย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้มีการไต่สวนใดๆเกิดขึ้นในวันนี้ ทำให้รุ้งปนัสยาเดินออกจากศาล แล้วกล่าวว่าที่ต้องการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่เพื่อล้มล้างการปกครอง รวมถึงอธิบายว่าประชาชนของประเทศย่อมเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการแก้ไขกฎหมายทั้งปวงต่างหาก คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ข้อสรุปว่าความต้องการปฏิรูปกับการล้มล้างมีความหมายเดียวกัน โดยศาลระบุว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเป็นเสาหลักสำคัญที่จะขาดเสียมิได้ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ดังนั้นการกระทำใดๆที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือทำให้สถาบันต้องสิ้นสลายไป ไม่ว่าการพูด เขียน หรือการกระทำต่างๆเพื่อให้เกิดผลเป็นการบ่อนทำลาย ด้อยคุณค่า หรืออ่อนแอลง ย่อมมีเจตนาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เห็นได้ว่าประวัติศาสตร์การปกครองของไทย อำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด นับตั้งแต่ยุคสุโขทัย อยุธยาตลอดจนกรุงรัตนโกสินทร์ พระมหากษัตริย์จึงเป็นที่เคารพศรัทธา ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดหลายร้อยปี นอกจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญยังระบุว่าการประชุมของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งที่งานในธรรมศาสตร์และในช่วงหลังจากนั้นมีการลบสีน้ำเงินออกจากธงชาติและมีเจตนาซ่อนเร้นอย่างจะล้มล้างสถาบันไม่ใช่การปฏิรูปเป็นการแสดงความเห็นโดยไม่สุจริต ดังนั้นข้อสรุปคือการกระทำที่ผ่านมาทั้งหมดของอานนท์นำพา ไม้ระยองและรุ้งปนัสยาในการปราศัยที่ธรรมศาสตร์คือเจตนาที่จะล้มล้างการปกครองของประเทศนี้ และจากนี้ต่อไปห้ามมีการวิจารณ์และพูดถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อีก หลังคำวินิจฉัยเกิดขึ้นทำให้มวลชนจำนวนหนึ่งที่อยู่หน้าศาลรัฐธรรมนูญนำเอาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองมาราดน้ำมันก่อนจุดไฟเผาเพื่อแสดงออกว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลพร้อมโปรยกระดาษข้อความเรื่องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและปฏิรูปตุลาการปลิวว่อนทั่วบริเวณ ไม่ใช่แค่ที่หน้าศาลเท่านั้นแต่ในโลกออนไลน์ศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติทวิตข้อความว่าการรัฐประหารคือการล้มล้างการปกครองที่ชัดแจ้งที่สุดโดยไม่ต้องตีความ แต่ที่น่าอัศจรรย์คือศาลยุติธรรมและศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยมีคำตัดสินให้การรัฐประหารมีความผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมผู้นำการรัฐประหารยังมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกต่อได้อีก ความยุติธรรมแบบไทยๆจึงมีส่วนทำลายประชาธิปไตยมาโดยตลอด นอกเหนือจากนี้ยังมีการวิจารณ์เรื่องที่มาของศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วยโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเก้าคนมีสองคนที่ถูกเลือกในยุคก่อนคสช.ส่วนอีกสองคนถูกแต่งตั้งโดยสนช.และอีกห้าคนที่ถูกแต่งตั้งโดยสว แต่ประเด็นคือทั้งสนช.และสวก็จะถูกแต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อีกที ดังนั้นในโลกออนไลน์จึงวิจารณ์ว่าการตัดสินใดๆเป็นไปได้หรือไม่ที่อย่างน้อยเจ็ดคะแนนเสียงจะคล้อยตามไปในทิศทางที่คสช.ต้องการ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่จนถึงตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมที่ติดตามพอดแคสต์ของ workpoint today ติดตามเราทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ Podbean รวมไปถึงทุกช่องทาง podcast กดค้นหาชื่อรายการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น workpoint today Explainer เรามีสาระความรู้ดีๆมาให้ฟังกันทุกวันขอบคุณมากครับ สำหรับสถานการณ์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องพรรคก้าวไกลที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ฝั่งเดียวกับผู้ชุมนุมมาตลอดและมีการใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาออกมาหลายครั้ง โดยนายณัฐพรโตประยูรระบุว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบนี้พรรคก้าวไกลที่ให้ท้ายผู้ชุมนุมก็ต้องเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของประเทศเช่นกัน หลังจากคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้จึงทำให้เกิดการดีเบตกันอย่างหนักว่าสุดท้ายแล้วระบอบการเมืองของไทยในปัจจุบันประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขขอบเขตอยู่ตรงไหนกันแน่และเป็นเรื่องผิดปกติหรือไม่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่สามารถถูกอภิปรายหรือตั้งคำถามใดๆได้เลย แฮชแท็กอันดับหนึ่งในประเทศไทยในวันที่สิบพฤศจิกายนคือ แฮชแท็กปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้างทะยานขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็ว พร้อมกับการถกเถียงของทั้งสองฝ่ายที่ยังคงดุเดือดต่อไป และนี่คือ Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน อี พี นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆที่เดียวจบกับ Explainer ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ